ใครวะ
นี่นายที่เนี่ยบริษัทณัฐพลคอนสตรักชั่นใช่ไหม
เอ่อ ใช่ครับคุณมาหาใครครับ
ฉันไม่ได้มาหานายละกัน เสลอ
โห
พี่ฟุกเดี๋ยวส่งงานทางเมลให้อายหน่อยนะเดี๋ยวอายจะส่งให้ลูกค้าเอง
ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้
สวัสดีค่ะมาติดต่อเรื่องอะไรหรือว่ามาพบใครคะ
นี่บ้านเธอเขาไม่สอนเหรอว่าสวัสดีอ่ะต้องยกมือไหว้ด้วย
นี่คุณ มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งเจ้ายศเจ้าอย่างมาจากไหน ฉันพูดดีๆด้วยนะ
ไอ้อาย
ก็มันจริงเนี่ยพี่ฟุก เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้มาวางอำนาจบาดใหญ่สั่งให้คนอื่นยกมือไหว้เป็นพระหรือไง
นี่หล่อนรู้ไหม ว่าหล่อนกำลังพูดอยู่กับใคร
ตายจำตัวเองไม่ได้สมองเธอเนี่ยน่าจะแย่แล้วล่ะ
ไอ้ไอ้อาย เออขอโทษนะครับคุณผู้หญิงเราไม่รู้จริงๆว่าคุณผู้หญิงเป็นใคร บอกเราไว้ก็ดีนะฮะเราจะได้ปฏิบัติตัวถูก
ค่อยคุยกันง่ายหน่อยนอบน้อมแบบเนี้ย รู้จักที่ต่ำที่สูงฉันจะบอกให้เอาบุญแล้วกันนะว่าฉันชื่ออะไรฉันน่ะชื่อคุณแพรวเป็นน้องสาวคนเดียวของพี่พิมพ์เมียคนใหม่ของคุณณัฐพลเจ้าของบริษัทณัฐพลคอนสตรักชั่นแห่งเนี้ย คราวหน้าก็ไหว้ให้มันสวยๆนี่ล่ะจะได้มีเงาหัวอยู่บริษัทนี้ต่อ และพี่ซันเออคุณณัฐพลน่ะ เขาอยู่ไหน เธอเป็นเลขาเขาใช่ไหมฉันมีธุระต้องคุยกับเขาอะ
วันนี้คุณณัฐพลมีนัดกับลูกค้า
แล้วเขาจะเข้ากี่โมง
ไม่ทราบค่ะ
เอ๊ะนี่เธอเป็นเลขาภาษาอะไรไม่รู้หรอว่าเจ้านายจะเข้ากี่โมง
ฉันมีหน้าที่นัดลูกค้าให้กับคุณณัฐพลแล้วคุณณัฐพลจะไปไหนต่อเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
นี่หล่อนหล่อนกำลังจิกกัดฉันอยู่เหรอ ปากดีแบบเนี้ยระวังจะไม่มีอนาคตนะอีเลขาหน้าโง่
เออ ใจเย็นก่อนครับคุณผู้หญิง เออถ้ามีธุระเนี่ยได้นัดคุณณัฐพลไว้หรือเปล่าครับ
ฉันไม่จำเป็นต้องนัดหรอกนะฉันเป็นน้องเมียคุณณัฐพลฉันอยากจะมาตอนไหนฉันก็มา
เอองั้น รอสักครู่แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวแกก็คงมา
แล้วห้องคุณณัฐพลอยู่ไหนล่ะฉันจะเข้าไปนั่งรอในนั้นฉันไม่อยากเกือกกลัวกับพวกชั้นต่ำ
เชิญค่ะ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าคุณณัฐพลกลับมาฉันจะแจ้งว่าคุณมารอ
เดี๋ยว บริษัทเนี้ยเขาไม่สอนเหรอว่าถ้าแขก วี ไอ พี มาต้องเอาน้ำเอากาแฟมาเสิร์ฟด้วย
งั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจัดมาให้ค่ะ
ฉันขอน้ำแร่นะน้ำธรรมดาฉันไม่กิน ถ้าเป็นกาแฟฉันขอเป็นคาปูชิโน่ร้อนละกัน
ที่นี่ไม่มีหรอกนะคะน้ำแร่ ถ้าเป็นกาแฟก็มีแต่กาแฟซอง คุณจะรับไหมคะ
ไม่มีก็ไปหามาสิยะ อย่าให้ฉันต้องฟ้องพี่เขยฉันนะ <laughs> เลขานางโง่
เอ้าทำอะไรกันเนี่ย
ว่าไง
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้เลยเจอผู้หญิงคนหนึ่งอะอยู่หน้าบริษัทแล้วอะโอ้โหน่ารักมากๆหน้าตาสวยด้วยแต่เสียดายนิสัยผมแกไม่ได้เหยียดคนแบบเฮ้ยพดอะไร คนนี้เลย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 
เธอเป็นน้องเมียใหม่คุณณัฐพล
เอาเหรอ
ถ้าไม่อยากตกงาน เงียบ
โอเคโอเคโอเค
นี่กาแฟฉันอะได้หรือยังฉันกินวันนี้นะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ชักช้าจริงๆเลย เป็นเลขามันต้องทำงานไวกว่านี้ไม่ใช่เหรอทำงานช้าแบบเนี้ยจะไปทำอะไรกินล่ะ เอ้า นี่มันไอ้กุยที่ฉันเจอหน้าบริษัทเมื่อเช้านี่ แกเข้ามาทำอะไรในนี้อะ
เออพอดีผมเป็น messenger บริษัทนี้ครับ
เป็น messenger แล้วเข้ามาเพ่นพ่านอะไรในนี้ไม่ออกไปส่งเอกสารล่ะ
เอ่อวันนี้ไม่มีเอกสารครับผมผมว่างครับ
โอ้ก็ดีเลย งั้นก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ซะนะ นี่ เมื่อเช้าเห็นใช่ไหมว่ารถฉันอะคันไหน เอาไปล้างให้มันสะอาดซะนะ กาแฟฉันอะ อือ นี่มันกาแฟอะไรเนี่ยไม่ใช่กาแฟที่ฉันสั่งไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าที่เนี่ยมีแต่กาแฟซอง คุณจะให้ฉันทำยังไงเหรอคะ
ก็ทำแบบนี้ไง
นี่คุณทำอะไรคุณแพรว
ทำไมอ่ะ แกอยากจะโดนด้วยหรือไง อยากตกงานเหรอ
โอ้โห ออกรถใหม่อะบอส แต่ฉันว่าแกขับมอเตอร์ไซค์ส่งเอกสารน่าจะดีกว่านะ
เอ่อ <laughs> นายครับไม่ใช่รถผมครับนายเมื่อกี้มี ผู้หญิงที่เดินเข้าไปในออฟฟิศนะครับให้ให้ผมมาล้างรถให้เขา
แต่ฉันจ้างแกให้มาส่งเอกสารนะไม่ใช่มาล้างรถ
พนักงานกระจอกกระจอกอย่างพวกแกเนี่ยถ้าคิดจะซ่ากับฉันก็ต้องเจอคนแบบฉันนี่แหละ
นี่มันอะไรกันน่ะ
พี่ซัน
เคแพล เธอมาทำอะไรที่นี่
ก็พี่พิมพ์อ่ะสั่งให้แพลวมาดูแลพี่ซันแล้วก็ให้พี่ซันอ่ะช่วยหาตำแหน่งในบริษัทให้แพลวด้วย
แล้วนี่เธอทำอะไรกับลูกน้องของพี่เนี่ย ฮะ
ก็อีเลขาหน้าโง่เนี่ยกับไอ้พนักงานซื่อบื้อเนี่ยมันกวนประสาทแพลวแพลวก็เลยต้องสั่งสอนมันให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
แล้วนี่เธอเป็นใคร ถึงมาใช้อำนาจที่นี่ฮะ
พี่ซัน
เธอไม่มีสิทธิ์มาใช้กิริยาต่ำๆแบบนี้ที่บริษัทแห่งนี้ เข้าใจไหม
แต่ที่นี่ก็บริษัทพี่พิมพ์เหมือนกันนะคะ
เธอสองคนน่ะนะ ไม่มีสิทธิ์อะไรในบริษัทแห่งนี้ พี่เป็นคนก่อตั้งบริษัทแห่งนี้ขึ้นมา กับพี่ๆน้องๆทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าเธอไม่ให้เกียรติพนักงานของพี่เท่ากับเธอไม่ให้เกียรติพี่ด้วย
แพลจะโทรหาพี่พิมพ์
เชิญ โทรหาพี่สาวเธอซะ แล้วรีบออกไปด้วย ไม่ใช่ออกจากแค่บริษัทนี้นะ ออกไปจากบ้านด้วย
พี่ซัน
ไป โทษทีพี่
ไม่เป็นไรครับดูน้องดูน้องมา
เจ็บไหม